วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กล่าวถึงการจัดทำป้ายหาเสียงของพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่มีการยิงเลเซอร์บนสะพานพระรามแปด ว่าปลัดกรุงเทพมหานครกำลังไปตรวจสอบ และได้กำชับไปทุกพรรคการเมืองเกี่ยวกับการติดป้ายหาเสียงเลือกตั้ง ต้องติดตามระเบียบ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งที่ผ่านมาผู้สมัครและพรรคการเมืองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เมื่อติดผิดมีการทักท้วงก็มีการแก้ไข เมื่อถามว่ากรณีพรรครวมไทยสร้างชาติสามารถทำได้หรือไม่ นายอิทธิพรกล่าวว่าไม่ขัดต่อกฎหมายก็สามารถทำได้ตามระเบียบที่กำหนดไว้ หากพรรคการเมืองไม่แน่ใจก็สอบถามกกต.ได้ ส่วนที่สะพานพระรามแปดเป็นสถานที่ราชการสามารถทำได้หรือไม่ นายอิทธิพรกล่าวย้ำว่าต้องทำตามระเบียบ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าพรรคการเมืองได้รับอนุญาตหรือไม่ หากได้รับอนุญาตก็ไม่มีปัญหา ซึ่งหากพบว่าผิดกฎหมายก็จะมีการดำเนินคดี แต่ถ้าได้รับอนุญาตก็สามารถทำได้ ซึ่งหน่วยงานรัฐจะเป็นผู้พิจารณาอนุญาต หากอนุญาตพรรคใดพรรคหนึ่งก็ต้องอนุญาตทั้งหมดเพื่อรักษาความเป็นกลาง ทางฝั่งศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครกล่าวถึงกรณีดังกล่าวเช่นกันว่านางสาวทิพานันท์สิริชนะผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติได้ทำหนังสือถึงนายขจิตชัชวานิชปลัดกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องขออนุญาตใช้สถานที่ลานริมแม่น้ำสวนหลวงพระรามแปดตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ยอมรับว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้ตรวจเอกสารแนบมาโดยละเอียดจึงเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นหากกรุงเทพมหานครทราบว่าจะฉายไฟเลเซอร์ดังกล่าวจะไม่อนุญาตให้ทำเพราะการฉายไฟดังกล่าวก็เหมือนป้ายหาเสียงกรุงเทพมหานครไม่อนุญาตให้ติดป้ายโฆษณาบนตึกอาคารหรือสิ่งก่อสร้างในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครเมื่อทราบเรื่องกรุงเทพมหานครได้ทำหนังสือแจ้งให้พรรครวมไทยสร้างชาติระงับการกระทำดังกล่าวแล้วซึ่งเป็นการตรวจสอบเอกสารแนบไม่ละเอียดถี่ถ้วนของเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครแต่เข้าใจว่าพรรคการเมืองดังกล่าวไม่ได้มีเจตนาทำผิดเนื่องจากได้รับแนบเอกสารฉายไฟพร้อมใบอนุญาตมาแล้วอย่างไรก็ตามไม่มีบทลงโทษใดๆจากกรุงเทพมหานครเพราะเรื่องดังกล่าวเกิดจากความเข้าใจผิดโดยทางด้านเจ้าหน้าที่คิดว่าเป็นการขออนุญาตใช้พื้นที่ปราศัยหาเสียงเท่านั้นส่วนจะมีความผิดในด้านการเลือกตั้งหรือไม่อยู่ที่ดุลพินิจของคณะกรรมการการเลือกตั้งขณะที่ตนเมื่อเห็นภาพแล้วจินตนาการไม่ถึงเลยว่าจะมีการฉายไฟไปบนเสาของสะพานแต่ทันทีที่ทราบเรื่องก็ได้แจ้งให้ระงับการกระทำดังกล่าวแล้ว